สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกาที่คันครับพบเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับกับรายการที่สรรหาเรื่องราวดีๆสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์มาบอกมากล่าวแล้วก็มาเล่าให้กันฟังในรายการนะครับเรื่องไหนที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูถ้าหากเรื่องไหนยังคงติดขัดข้างค้างคาใจอยู่มาเกาให้หายคันกันในรายการเราเกากันต่อเนื่องหลายสัปดาห์แล้วนะครับเจอหัวหน้างานที่หลายๆคนเนี่ยลูกน้องก็บอกว่าโอ้ขอส่ายหัวเหมือนกันนะในยุคนี้หาหัวหน้างานที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวแต่ก็ยังมีหลายองค์กรที่มีหัวหน้าที่เก่งแล้วก็มีความสามารถอย่างยิ่งเป็นแบบอย่างในการทำงานที่ดีเป็นแบบอย่างในเรื่องของชีวิตงานชีวิตครอบครัวให้กับลูกน้องได้ดีเหมือนกันเพราะว่าทั้งในชีวิตงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แยกออกจากกันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะ วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับลักษณะของหัวหน้างานที่ดีในข้อที่เจ็ดครับเขาบอกว่าหัวหน้างานที่ดีเนี่ยต้องรู้จักใช้ภาษากายควบคู่ไปกับคำพูดแล้วก็น้ำเสียงซึ่งก็เป็นทักษะในการสื่อสารสามอย่างนี้ต้องประกอบกันก็คือทั้งภาษากายนะครับภาษาคำพูดแล้วก็ทั้งน้ำเสียงด้วยหัวหน้างานที่ดีเนี่ยควรนำทั้งสามแบบนี้ไปใช้พร้อมๆกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ที่จริงข้อนี้มันไม่ใช่เรื่องของหัวหน้างาน
อืม
มันเป็นเรื่องของการสื่อสารของทุกคน
ทุกคนเลยเหรออาจารย์
ของทุกคนค่ะ
อืม
เอ่อ เราสามารถพูดคำว่าเรารักคุณได้ไม่เหมือนกันนะ
เรารักคุณ
เรารักคุณค่ะ เรารักคุณนะ เรารักคุณ
<laughs> อันนี้หนูกัดกัดฟันกรอดกรอดเลยนะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ทำไมมันไม่เท่ากันนะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย อันนี้คือน้ำเสียงแหละ
เออ ครับครับครับ
นะคะ นอกจากน้ำเสียงแล้วก็คือเรื่องภาษากาย
ครับครับ
เขาบอกว่าคนเราคำพูดโกหกได้ แต่ดวงตาโกหกยาก
อืม อืมสังเกตที่ดวงตาเลยเหรอ
จริงๆ อือฮึ
ครับ
คือถ้าเรามองตาเขาแล้วรักคุณและตาเราแป๋วแหววเนี่ยมันก็โอเคน่าเชื่อ
อาแป๋วแหววใส่ซื่อ
แต่ แต่ถ้าตาเราประเภทเย็นชามาก เรารักคุณนะ
เออ
มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
นั่นก็คือภาษากาย
อา
แต่ในขณะเดียวกันถ้อยคำเนี่ย
ๆครับ
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพี่สอนเนี่ยพี่จะสอนคำว่าเคลือบคำนะ
คำว่าอะไรนะอาจารย์
เคลือบ
เคลือบคำเหรอ?
เหมือนยาที่ขมเนี่ย
อา
เราก็เอาแคปซูลมาเคลือบ
อ๋อ
แล้วเราก็จะไม่รู้สึกในความขม
ใช่ ๆ เพราะเรากลืนลงท้องแล้ว
นะ ถ้าเรากินฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าเราไม่มีการใส่แคปซูลมันจะขมมาก
โอ้โฮขม โอ้โฮขมมากเลย
แต่พอใส่แคปซูลแล้วมันก็ไม่ขม
ใช่ครับ
คำพูดก็เช่นเดียวกัน
เหรอครับ
บางประโยคมันขมหู
อืม ครับ ครับ
แต่บางประโยคมันละรื่นหูแต่เนื้อหามันอาจจะเท่ากัน
ครับ ก็เป็นตัวยาตัวเดียวกันนั่นแหละ
ใช่
อา
มันเป็นสิ่งที่เขาจะรับรู้เมื่อสมองเขาตรองต่อ
อ๋อ ก็คือต้องคิด
เราจะรู้ว่าอ๋อนี่ด่า
ถึงจะทราบถึง <chuckles> ว่าเราต้องการสื่อสารอะไร แต่สิ่งที่มันเคลือบอยู่นั่นแหละ
ใช่
มันทำให้เขาไม่ได้รู้รสตอนนั้น
อย่างเขาพูดง่ายๆตัวอย่างนะฮะ
ครับ ๆ ๆ
เขาบอกระหว่างบวกกับลบเนี่ย
ครับอาจารย์
นะคะให้พูดบวกไม่ให้พูดลบ
ให้ผู้บวชไว้ก่อน
อ่าอย่างเช่น
ครับ
มาสายจังเลยนะอันนี้ลบ
อืม ใช่ ไม่ดี
พรุ่งนี้มาเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
อืม ก็ดูดีนะ
อ่ะก็นี่เป็นบวกไง
แต่ก็หมายถึงว่าฉันมาสายนั่นแหละ
อ่าฮะ
ถูกไหม ครับ
ตอนพี่เรียนโฆษณาเนี่ยอาจารย์เขายกตัวอย่างที่จำได้เลยนะตั้งเรียนตั้งแต่อายุยี่สิบสองเนี่ยนะครับจนป่านนี้เจ็ดสิบสอง
โอ้โฮอาจารย์ <chuckles>
เขาบอกว่าระหว่างพาดหัวว่าอย่าปล่อยให้ลูกคุณหิว กับ
อย่าปล่อยให้ลูกคุณหิว
อ่ากับพาดหัวว่าจงให้ลูกคุณอิ่มหนำสำราญเขาบอกให้เลือกอันหลัง
อ้อ ต้องเลือกอันหลังแน่นอน
อ่า
ครับ
คืออย่าปล่อยให้ลูกคุณหิวเนี่ยเรากำลังตำหนิคนเป็นแม่
ใช่ ๆ เหมือนด่าเขาอะว่า
อ่า
อย่านะ อย่าทำแบบนี้นะ
อ่า แต่ถ้าบอกจงดูแลลูกคุณให้อิ่มหนำสำราญ
อืมดูรื่นหูกว่าเยอะเลย
เห็นไหม พี่จำได้เลยตอนเรียนวิชาครีเอทีฟวิชาสร้างสรรค์ของการโฆษณาและอาจารย์เขายกตัวอย่างว่า
โอ้ อืม
พยายามหลีกเลี่ยงข้อความที่เป็นลบ
อืม
ให้ใช้ข้อความที่เป็นบวกซึ่งมีความหมายเท่ากัน
ก็ความหมายเดียวกัน
อ่า
ว่าการดูแลลูกก็ต้องดูแลให้เขาดี ๆ ให้เขาอิ่มหนำสำราญ ไม่ให้เขาหิว
แม้แต่การเอาโลงศพลงหลุมของคนจีนเนี่ยเขายังหลีกเลี่ยงคำลบเลย
ฮะ จริงเหรออาจารย์?
ถอยมาทางนี้หน่อยกับขยับไปทางโน้นหน่อยเนี่ยให้พูดขยับไปทางโน้นไม่พูดถอยมาทางนี้
อ๋อ เหรอครับ
เขาไม่ให้พูดคำลบ
เออๆ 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 ไม่ให้ถอย
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันตรงกับวิชาสื่อสารเลยนะตอนพี่เรียนครีเอทีฟโฆษณาเขาก็สอนแบบนี้ว่า
อืม เออ
หลีกเลี่ยงลบแต่ทีนี้พอเรามาดูสมัยนี้นะครับเด็กสมัยนี้เนี่ย
ครับ อืม
น่าจะลืมหลักการข้อนี้ไปแล้วเพราะเราเห็นก๊อปปี้เชิงลบเยอะมากอยู่ในโฆษณา
โอ้จริง ๆ เขาชอบคำแรง ๆ แล้วก็ชอบคำในแง่ลบ
แล้วมันตำหนิลูกค้าไง
อื
มันตำหนิลูกค้า
ม ๆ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 
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ใช้ได้กับทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้า
อืม
คือกิริยามารยาทที่เรียกภาษากายก็ต้องดูด้วย
ครับ
นะคะ การที่คนเขาขอเอกสารแล้วเรายื่นให้แบบนี้กับเราโยนให้อันนี้ภาษากาย
อืม โอ้ต่างกันเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
ต่างกันเยอะเลยหรือว่าบางทียื่นไปให้แค่นี้
อ่า อ่า
กับยื่นใส่มือลูกค้าเลย
อ่าฮะ
ก็ต่างกันนะ
ถูกต้อง เพราะนั่นคือภาษากาย
ครับ
แล้วน้ำเสียงล่ะ
เออ
นะฮะ
น้ำเสียงนี่เราก็จำเป็นจะต้องแบบ
อาสมมติว่ามีคนที่มีการศึกษาน้อย
ใจเย็น ครับๆ
มาสมัครนะหรือว่าเปิดบัญชีธนาคาร
อืม อา ครับ
ถ้าเราพูดบอกว่าป้าขาขอขอบัตรประจำตัวประชาชนหน่อยนะคะ
อืม อาได้จ้ะอา
อ่า
ก็ให้ไป
โอเคครับป้ากรอกตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม อา
อ่ากับอีกอันหนึ่ง
โอ้ดี ๆ ๆ
ป้าเอาบัตรมาป่ะ
อืม อา ๆ เอามา
บัตรประจำตัวประชาชนนะนะ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่รู้เอาบัตรอะไรมาบ้างเนี่ย
เอามานี่สิ
<chuckles> เออ
เอากรอกตรงนี้
เออ
เซ็นอันนี้เซ็น
<laughs>
มันต่างกันไหม
<laughs> โอ๊ย ทำไมใช้
ต่างกันไหมกับป้าป้าเอาบัตรมาไหมคะ
เออ เออ
เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ
เออ
ป้ากรอกตรงนี้ด้วยค่ะอันนี้อันนี้เป็นลายเซ็นนะป้านะป้าเซ็นยังไงคะ
เออ อ๋อ
กับเซ็นไม่ใช่เขียนเซ็นนะ
<laughs> แล้วเราก็เจอบ่อยด้วยนะ
พี่เคยเห็นอย่างชัดเจนมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ไปเปิดบัญชีธนาคาร
<chuckles> ครับ
เขาก็กำลังดูแลลูกค้ารายหนึ่งอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็พี่เป็นคนที่สาม
อืม
ต่อจากลูกค้ารายนั้นจะมีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นดูเป็นชาวบ้านมาก
อ้อ ครับ
พนักงานคนนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการชิงรางวัลสุพรรณหงส์เรื่องของการพากย์ยอดเยี่ยมเธอต้องได้
อืม <laughs> เพราะเธอใช้หลายเสียงใช่ไหมอาจารย์
โอ้โหเธอพูดกับคนนี้กับคนนี้เนี่ย
<laughs> เออจริงเหรอ?
นะพี่จำคำพูดไม่ได้แต่พี่จะทำให้ดูว่าเสียงเธอประมาณไหนอืมค่ะคุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเอ่อทางนี้จะจัดการให้อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
พูดไม่เหมือนกัน อันนี้รายแรกเหรอ?
ขอบคุณค่ะ
อืม
ติดต่ออะไรป้านี่มึงเป็นนางเอกกับเป็นนางมารต่อกัน
<laughs> เอ๊ะ ทำไมผีเข้าตอนนั้นเลยเหรอครับ?
คือเธอดูเรื่องการแต่งตัวของคุณป้า
เออ เหรอ? เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จแล้วเธอก็ใช้น้ำเสียงแบบนั้น
ใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับสิ่งที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ มันใช่เหรอแบบเนี้ยโอ้โฮ
เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อ
เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อว่าเขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน แล้วก็เข้ามารับบริการเราเหมือนกัน ทำไมเราจะต้องเลือกด้วยว่าคนนี้ต้องพูดดี คนนี้พูดไม่ดี คนนี้ต้องนอบน้อม คนนี้ไม่ต้องนอบน้อม ทำไมเลือกได้ขนาดนั้น พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาชินาชานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
Accelerate.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมาติดตามเกาที่คันกันต่อนะครับ เรื่องน้ำเสียงโอ้สำคัญจริงๆอาจารย์
อ่ะพี่มีสองตัวอย่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่เป็นนักเรียนประจำอยู่ที่กรุงเทพคริสเตียน นะคะแล้วก็ต่อต่อมาพี่ก็เรียนต่อที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
แต่มันก็เหมือนคนไทยทั่วๆไปอะเวลาที่เข้ามาเรียนกรุงเทพมักจะไม่ค่อยย้ายทะเบียนเข้ามา
อืม
เพราะสมัยนั้นยังไม่ออนไลน์ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
พี่ก็รอจังหวะเวลาที่กลับไปบ้านเกิดเมืองนอน
อืม
แล้วก็ไปทำบัตรประจำตัวประชาชน
อ๋อ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาไปอยู่ที่นั่นเนี่ย
อืม
เขาไม่เคยเห็นพี่ตอนเด็กเขาไม่รู้พี่เป็นลูกเต้าเหล่าใครถูกไหมเพราะพี่ไปอยู่ประจำตั้งแต่ตอนอายุสิบสองอ่ะ
อืม ครับ
นะแล้วตอนเข้ามหาลัยก็สิบเจ็ดแล้วก็ถึงเวลาทำบัตรไงนะ
ถึงไปทำ
อ่ะพี่ก็ไปทำทีนี้พี่เนี่ยแกก็รู้พี่เป็นคนที่แต่งตัวง่ายๆมาก
อืม ครับครับ
นะพี่ไม่ชอบแต่งตัว formal ใช่ไหมคะ
อืม
พอพี่ขึ้นไป
อืม
ทำไมจะมาจะมาเนี้ย
<chuckles> <laughs> ทำไมอะ
ก็คือ
เขาจะพักเที่ยงแล้วเหรอ?
พี่พี่ไปไม่ใช่พี่ไปช้าไง
อ๋อเออๆ
คือ เลยเวลาแล้วไงคือ
เออๆ
ตามอายุอะเราเลยเวลา
อ๋อ
อ่า พี่ก็บอกว่าก็ติดเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วพอเขาให้บอกชื่อบอก
อืม
พอก็เห็นนามสกุลพี่ปั๊บ เสียงเขาเปลี่ยนเลยแจ็คเสียงเขาเปลี่ยน
<laughs> โอ๊ย คนแบบนี้มีด้วยเหรอ
เพราะบ้านเราที่เมืองที่พี่อยู่เนี่ย
เออ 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 ๆ นามสกุลเนี้ยคนรู้จัก
ทุกคนจะรู้จักเพราะเราเป็นร้านใหญ่อยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
<chuckles> เออ ๆ ๆ
พอบอกนั้นเสียงเขาเปลี่ยนเลยค่ะ
อืม
นะนี่คือตัวอย่างนะ
อ๋อ เหรอครับ?
อ่า อีกรายหนึ่ง
อืม
พี่ขับรถออกมา จากที่จอด
อืม
เด็กถีบสามล้อซึ่งเขาพวกส่งไอ้น้ำแข็งเป็นพวกนั้นนะครับ
ครับ
ขับมาเร็วมาก
อืม
ก็มาชนท้ายพี่
โอ้
พอชนท้ายก็ต้องไปโรงพักกันทั้งสองคน
ใช่ครับ
นะ เขาพูดกับพี่เพราะมากเลยนะ
เนาะ
อาจารย์จะให้ลงบันทึกไหมครับ
อืม
ลงกับไม่ลงต่างกันยังไงคะ
อืม อธิบาย
คือถ้าเกิดอาจารย์ลงเนี่ยเขาก็ต้องเสียค่าปรับด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดอาจารย์ไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังติดต่อเจ้านายเขาอยู่ให้เจ้านายเขามารับรองในการที่จะ
อืม อืม ชดใช้ค่าเสียหายอืม
ชดใช้ค่าเสียหาย เสร็จแล้วพี่ก็บอกโอ้ถ้างั้นก็ไม่ต้องลงกันแล้วกัน
อืม ช่วยเขา
อ่า
อืม
งั้นเดี๋ยวอาจารย์รอเจ้านายครับนะเขากำลังไปตาม
อืมอืม
เด็กก็สมัยนั้นไม่มีมือถือเนาะเด็กก็ไปโทรศัพท์ไอ้สาธารณะ
ครับ หยอดเหรียญ ครับ
พอโทรเสร็จก็เข้ามา
อืม
ไปลากเก้าอี้มา
ฮะ
ตกลงเจ้านายว่าไง
<laughs>
มาแน่นะ ทำไมมึงไม่พูดกับเด็กคนนี้เหมือนพูดกับกูวะ
<laughs> เออ
เมื่อกี้ก็พูดกับพี่เพราะมั่ง
เนาะ
อาจารย์จะให้
เนาะ
ลงบันทึกประจำวันไหมครับ
<laughs>
ต่างกันยังไงครับ ก็ถ้าเกิดลงเนี่ยเด็กก็จะเสียค่าปรับจราจรแต่ถ้าเกิดไม่ลงเนี่ยก็จัดการให้เจ้านายเข้ามารับรองเรื่องชดใช้
<chuckles> อื มๆ
เอางั้นไม่ต้องลงกันแล้วกันงั้นอาจารย์นั่งรอสักครู่นะครับอีเด็กก็กลับมาจากโทรศัพท์เอาไปลากเก้าอี้มานั่ง
เออ <chuckles>
ตกลงเจ้านายมาไหม
<laughs>
มาแน่นะ
เออ ทำไมมันไม่เท่ากันเนาะ
พี่ก็งงอ่ะไม่รู้จะ
เออ ทำไมมันไม่เท่ากัน
นั่นน่ะสิคือเขาไปประเมินจากคนฟัง
คือ อืม
ว่าคนที่ฟังเขาเนี่ยเป็นใคร แล้วเขาก็จะเลือกใช้น้ำเสียงนะคะที่มันสะท้อนว่าเขามีทัศนคติกับคนคนนั้นอย่างไร
อืม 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 แล้วเขาก็จะได้ใช้ทัศนคตินั้นต่อ
ซึ่งพี่คิดว่าถ้าเราใช้น้ำเสียงยกย่องคนให้ทั้งหมดดีไหม
อืม ใช่ไหมครับ คือพุยคุยดีกับเขาหน่อย
ใช่ไหมคะ ถูกต้อง
เออ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเนาะ คือบ้านเรานี่เก่งมากเลยนะ ยิ่งพนักงานที่นั่งเคาน์เตอร์เนี่ย วันหนึ่งจะต้องเจอคนเดินเข้าเดินออกที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย ก็ต้องปรับเสียงตามลูกค้าหมดเลยนะ
ก็บอกแล้ว
<laughs>
สุพรรณหงส์เนี่ยได้เลยอ่ะ
เออ อาจารย์เดินมาก็อีกแบบหนึ่ง "อาจารย์สวัสดีค่ะ อุ๊ย วันนี้มาทำอะไรคะ ทำธุรกรรมอะไรคะอาจารย์"
<laughs>
แล้วอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องเปลี่ยนเสียงแล้วนะ
แล้วก็
เออ
อันนี้เรื่องของ
การให้บริการด้วยภาษาใช่ครับ
ภาษากายนะครับ สมัยก่อนเนี่ยพี่จะทำงานดึกมากนะคะ
อืม
ทำรายการวิทยุกลางคืน
ครับ
ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็เป็นตอนกลางคืนนี่แหละ
อืม
พี่ก็เข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปกินเอ่อที่มันเขาเป็น เอ่อคาเฟ่เทเรียของเขาที่เปิดตลอดทั้งคืนนะคะเราเสร็จงาน
อืม
ก็เข้าไป
ครับ
โอ้ยร้านนั้นเนี่ยนะคะ ข้าวเหนียวกับเนื้อวากิวจิ้มแจ่วเนี่ยอร่อยมาก
จริงเหรออาจารย์ เดี๋ยวค่อยถามอาจารย์หลังไมค์เนาะ
อ่า
จะตามไปกินยังมีอยู่ไหมอะ?
อ๋อมีคนซื้อมีคนซื้อโรงแรมนี้ไปแล้วไม่มีแล้ว
อ้าว โถเสียดาย
นะ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าดึกคืนนั้นเนี่ยก็มีอาเสี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ โอ้
ถ้าโดยสายตาเนี่ยเรารู้แน่ๆว่าเธอเป็นน้องหนูแน่ๆถ้าเป็นสมัยนี้ก็เรียกว่าสาวเอ็นนะฮะอ่าก็เดินเข้ามาอ่า
<chuckles> อา เออ เด็กเอ็นเด็กเอ็นแหมอาจารย์ ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยพออาเสี่ยเดินเข้ามาคนที่ยืนอยู่ที่ประตู
ต้อนรับ อื้อฮือ
สวัสดีค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอน้องหนูเดินเข้ามา
อืม
คนที่ประตูเอามือลง
อ้าว ไม่ต้องสวัสดีด้วยอืม
อ่าไม่สวัสดี
อืม
เธอคงมองออกอ่ะอีเนี่ยสาวเอ็นแน่ๆมากับอาเสี่ยเนี่ยตอนดึกด้วยตอนนั้นโอ้ยหลังเที่ยงคืนแล้ว
<chuckles> เออ ไม่ใช่ภริยาอาเสี่ย
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยอายุน้อยกว่าเสี่ยเยอะ
อืม อ๋อ เหรอ เออ
เสร็จแล้วพี่นั่งอยู่ตรงนั้นพี่ก็ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพูดชัดเจนมาก
ครับ
ไม่กินละ
อ้าว
เสี่ยก็บอกอ้าวเมื่อกี้บอกว่าหิวหิวแต่ไม่กินที่นี่นะ
อ๋อ เหรออืม
คือเธอรู้สึกทันทีว่าเธอกำลังถูกจัด
ๆ
เธอกำลังถูกประเมินโดยคนที่อยู่ตรงประตู
อือ ๆ ๆ โอ้โฮ ตั้งแต่เข้ามาเลยอะ
ใช่คือในเมื่อคุณสวัสดีเสี่ยแล้วคนที่เดินตามเสี่ยมาเนี่ยทำไมคุณไม่สวัสดีด้วยคุณเอามือลงทำไม
อืมๆ ใช่ อ้าว มารยาทแบบไทย เข้าร้านต้อนรับก็ต้องทักทาย ไหว้ ยกมือสวัสดีกันหมด
ก็แสดงว่าเธอได้ประเมินแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นที่มากับอาเสี่ยนั้นเป็นสาวเอ็น
อ้อ
แล้วเธอก็ไม่ให้เกียรติไม่ยกย่องสาวเอ็นคนนั้นเธอจึงเอามือลง
อืม อืม อ้อ
แล้วก็คนคนนั้นเขาก็รู้สึก
อืม
ว่านี่แสดงว่าเธอมองฉันเป็นอะไรหรือ
อืม ครับ
ในเมื่อฉันก็คือลูกค้ารายหนึ่ง
ใช่
ฉันจะเป็นใครก็ตามฉันก็คือลูกค้า
อืม ใช่
เอะแล้วเธอไหว้อาเสี่ยที่เดินนำหน้าฉันมาได้แต่ทำไมพอฉันเดินเข้ามาเธอเอามือลงทำไม
อืม อื้อฮือ
คือใจจะเคารพหรือไม่เคารพแต่ภาษากายอ่ะในเมื่อการสวัสดีไหว้ต้อนรับเชิญข้าเนี่ยมันควรจะทำกับทุกคนใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาไม่กิน
โอ้โฮ
เขาออกไปเลยแล้วเขาบอกเสี่ยบอกเขายังเสี่ยบอกก็เมื่อกี้บอกหิว
อืม
ยังหิวแต่ไม่กินร้านนี้
ไปกินร้านอื่น
ไปกินร้านอื่นเพราะเป็นร้านนี้ไม่ยกย่องเขาไม่ให้เกียรติเขา
อื้อฮือ นี่สำคัญนะ
เห็นไหมนี่คือภาษากายนะ
อืม สำคัญแล้วก็ลูกค้าเขารู้สึกนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ
ก็คุณประเมินเขาไง
อืม
นะ ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าอย่าประเมินคนด้วยรูปลักษณ์ภายนอก การพูดการจากริยามารยาทน้ำเสียงสามอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้อยคำของเรา
อืม
กริยาของเรา
ครับ
น้ำเสียงของเรา
อืม
ถ้าเราพูดแบบให้เกียรติคนไม่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนมาอย่างไร
อืม
เราจะปลอดภัย
อืม ใช่ไหมอาจารย์
นะคะ ลูกค้าเนี่ยมีผ้าขี้ริ้วห่อทอง มีทองห่อผ้าขี้ริ้วมีทองห่อทอง
อืม ใช่ไหม
มีขี้ริ้วห่อขี้ริ้ว
อืม ๆ
มีครบทั้งสี่ประเภท
จริงด้วย
นะ แต่งตัวไม่ดีแต่มีสตังค์เนี่ยคือผ้าขี้ริ้วห่อทอง
จริงด้วย นี่เห็นมาเยอะแล้ว
นะ
อืม
แล้วก็แต่งตัวดีแล้วก็มีสตังค์ด้วยมันก็คือทองห่อทอง
ทองห่อทองอีกทีหนึ่ง
แต่งตัวดีแต่ไม่มีสตังค์ มันก็คือทองห่อผ้าขี้ริ้ว
ทองห่อผ้าขี้ริ้ว เออ ทองมาเคลือบข้างนอก
ส่วนแต่งตัวไม่ดีแล้วเงินก็ไม่มีมันก็ขี้ริ้วห่อขี้ริ้วนะคะ
เออ อืม เออ เราดูไม่ออกหรอกเนาะ ตั้งแต่แรกเห็นเนี่ย
แต่จะเป็นประเภทไหนก็ตาม
อืม อืม
การยกย่องให้เกียรติลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
อย่าไปมองลูกค้าจากภายนอกแล้วก็ตัดสินเขา
อืม ใช่ไหม
สมัยก่อนที่พี่มีบ้านอยู่ซอยอินทมระเนี่ยนะคะมันก็เป็นที่ดินเช่า
อืม
แจ๊คคนที่มาเก็บเงินค่าเช่าที่ดินน่ะนะคะแต่งตัวเป็นมนุษย์ป้าเลยละใส่ผ้าสิ้นคอกระเช้ามาเก็บตังค์เลยล่ะ
ครับ จริงเหรอ? เออ แต่เขารวยนะ
เขารวยค่ะ
เขารวยนะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินจากภายนอก อย่าดูคนเท่าที่เห็นข้างนอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จริง ๆ ก็ไม่ควรยกย่องคนที่ คนที่เงินด้วย
จ้ะ
ควรจะให้ความสำคัญ แล้วก็ควรจะพูดดีกับลูกค้าที่เข้ามารับบริการทุกคนด้วย พักสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ
Dream high beyond the sky
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชในรสชาติเชื่อใจจายา
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
เราเห็นตัวอย่างแบบนี้กันเยอะนะอาจารย์ จากการที่ตัดสินคนจากที่เขาแต่งตัวจากที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยแต่จริงๆอืม
บอกแล้ว พูดดีกริยาดีน้ำเสียงดีปลอดภัยไม่ว่ากับใครก็ตาม
ใช่ไหมครับคือในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าก็ควรจะบอกกับลูกน้องด้วยว่าลูกค้าไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามามีฐานะยากดีมีจนยังไงก็ควรจะบริการกับเขาให้มันเท่าเทียมใช่ไหมอาจารย์
จ้ะ ก็สามอย่างที่กำหนดนั่นแหละ เลือกคำให้ดีกริยาดีน้ำเสียงดีจบ
อา อา อาก็คือต้องพยายามรักษาทั้งสามสิ่งนี้ให้ดี
ค่ะ
บางคนอาการออกง่ายไง คือภาษาภาษาคำพูดนี่ยังพอคุมได้แต่น้ำเสียงบางทีมันไปนะอาจารย์
<laughs> มันสะท้อนความในใจ
แล้วบางทีสายตานี่มันแบบ ลุกดาวอะ
ถูกต้อง
<chuckles> มันดูถูกคนอื่นมันออกอะ
ค่ะ
ทำยังไงดี
ก็ต้องเป็นคนที่มาจากใจไงถ้าถ้าใจเรายกย่อง
อ๋อ ครับ
กริยาเราก็ต้องยกย่องเสียงเรามันก็ยกย่องตาเรามันก็ยกย่องไปหมด
คือทุกสิ่งมันสัมพันธ์กัน
เริ่มที่ใจค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะดูแลบริหารจัดการทั้งในองค์กรตัวเองด้วยแล้วก็การบริการในส่วนของพนักงานที่จะต้องให้บริการลูกค้าที่อยู่แถวหน้าอันนี้สำคัญมากทีเดียวที่จะต้องบริการด้วยใจด้วยกิริยาท่าทางที่ดีด้วยน้ำเสียงที่ดีด้วยนะครับฝากกันไว้นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของเกาที่คันในสัปดาห์นี้วันนี้หมดเวลาแล้วผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ